สามเทคนิคการพูดให้ลื่นไหล มือใหม่ก็พูดได้ เทคนิคแรกนะคะคือการที่คุณค่ะเลือกเรื่องที่จะพูดให้เหมาะสมกับตัวคุณ ยิ่งคุณสามารถเลือกเรื่องที่จะพูดได้อย่างสอดคล้องกับศักยภาพของคุณได้มากเท่าไหร่ คุณยิ่งสามารถพูดได้อย่างลื่นไหลมากขึ้นเท่านั้น เพราะคุณพูดจากสิ่งที่คุณมีความรู้อย่างแท้จริง นี่คือเทคนิคแรก ต่อมาเทคนิคที่สองค่ะที่จะทำให้คุณพูดได้อย่างลื่นไหลนะคะคือการที่คุณค่ะรู้จักเอาใจใส่การเตรียมเนื้อหาการพูดด้วยตัวคุณเอง ไม่ใช่เป็นการที่คุณค่ะให้ผู้อื่นเตรียมเนื้อหาให้แล้วคุณหยิบเนื้อหานั้นขึ้นไปพูดบนเวทีทันที แต่เป็นการที่คุณค่ะรู้จักการเตรียมเนื้อหาด้วยการที่คุณค้นหาความรู้และด้วยการที่คุณกลั่นกรองเนื้อหานั้นจนกลายเป็นเนื้อหาของตัวคุณเองโดยแท้จริง ยิ่งคุณมีความรู้ในเนื้อหานั้นมากเท่าไหร่ยิ่งคุณเตรียมเนื้อหานั้นด้วยตัวคุณเองมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งสามารถพูดต่อหน้าผู้ฟังได้อย่างลื่นไหลมากเท่านั้น ต่อมาเทคนิคที่สามค่ะคือการที่คุณโฟกัสถึงสิ่งที่คุณฝึกซ้อมมาในระหว่างที่คุณพูดจริง นี่คือสามเทคนิคการพูดให้ลื่นไหลมือใหม่ก็พูดได้ เพจ Speak Spark เราขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ฝึกฝนการพูดในที่สาธารณะทุกท่านค่ะ